น่าจะใช่
มันมาหรือไปมานี่
มา
มา
นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์ครับ
เรียบร้อยไม่ทันหลายตัวอะไรอยู่นู่นเลยเอก โอ้โหเมื่อกี้แหมเอาไว้นี่ก็ดีแล้ว
ขาดไปเลย หย่อนหน่อย หย่อนเชือกหน่อย เดี๋ยวไปดักฝั่งโน้น ไป
ปลาดิ้นนี่วะปลาดิ้นเลยเอกตุก
หลุดแล้ว
ทำอะไรบ้างเมื่อกี้
ผมปล่อยไปแล้วนะ ดิ้นไหม
มีเฮ้ยมี
หย่อนหน่อยนวลจันทร์เหรอ
นวลจันทร์
โอ้ย นี่ครับนวลจันทร์ใสสวย โดด
เขย่าเลยเขย่าแล้ว
แหขาดไปตัวนึง
ขึ้นมาเลย
เหมือนจะมีปลาเล็กอะไรอีกไม่รู้ หลุดไปแล้วเหรอ
มีตัวหนึ่งตัวเล็ก
นวลจันทร์
ปลาอะไรวะเนี่ยสายขูด กระทะแล้วเลย
ดอกหมากใสสวยเลย ใสสวยครับนวลจันทร์ ปลาแรงเยอะครับนี่ ครับ